เอาไปแลกกันต่อนะครับที่ขนส่งกับภูเก็ตกันบ้างนะครับมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยเกิดจากการใช้รถใช้ถนนจากการประมูลทะเบียนเลขสวยครับ โดยที่ห้องจามจุรีซ่องโรงแรมภูเก็ตเมอร์ลินอำเภอเมืองภูเก็ตนายอัจฉาบัวจันทร์ขนส่งจังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นประธานในพิธีมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนประจำปีนี้นะครับโดยมีนายแพทย์กูทักกูเกตกูนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตพันตำรวจเอกสิดินจ่ายกะโถกผู้กับอำนวยการ ภูธรจังหวัดภูเก็ตนะครับแพทย์ยิ่งปิยนาถสกุลพิพัฒน์รักษาราชการผอ.กลุ่มภารกิจด้านบริการผู้ปฐมภูมิโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับและก็นายสุพลเอี่ยมการประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตโดยมีผู้ตลอดจนผู้พิการเข้าร่วมนะครับ
ค่ะ
นายอัจจาเนี่ยคุณท่องเกี่ยวกับพรือกับน้องงอม
ก็บอกว่าการมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนประจำปีงบประมาณ 2565 เนื่องจากเป็นการประมูลทะเบียนเลขสวยนะคะโดยจะเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนจะได้ช่วยเหลือผู้พิการที่ประสบภัยจากรถเพื่อจะได้จัดซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นในการดำรงชีพค่ะไม่ว่าอีเป็นแขนขาเทียมไม้เท้าไม้ค้ำยันรถหนังคนพิการเตียงนอนนะคะที่ว่าป้องกันแผลกดทับนั้นเบาะรองหนังเครื่องช่วยฟังหรือว่าอุปกรณ์ช่วยในการมองเห็นเอาไปมอบให้กับผู้พิการที่ขอรับความช่วยเหลือจากทั่วประเทศค่ะโดยในส่วนของจังหวัดภูเก็ตครั้งนี้มอบให้กับผู้พิการจำนวน 9 คนสำหรับผู้ที่รวมประมูลทะเบียนรถเลขสวยนะคะนอกจากจะได้หมายเลขทะเบียนรถที่ต้องการแล้วก็ยังได้บุญกันนะถือว่ามีส่วนรวมในการสร้างกุศลค่ะในการลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนและการช่วยเหลือผู้พิการที่ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนด้วยแต่ว่าพันธุ์พืชก็ตามค่ะสำหรับหมายเลขทะเบียนรถหมวดอักษรข้อไข่จอจานคุ้มทรัพย์เศรษฐีบารมีจำนวน300แอดไม้เลขค่ะที่ประมูลกันไปแรกวันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมามีผู้ร่วมประมูลเป็นจำนวนมากค่ะแล้วก็ได้เงินจากการประมูลประมาณ 25 ล้านบาทเลยนะคะ
ครับเดี๋ยวนี้การประมูลก็ใช้ระบบออนไลน์เข้ามาช่วยด้วยนะครับ
ค่ะได้เลขทะเบียนรถสวยๆแล้วก็ได้ร่วมทำบุญกันด้วยนะคะ